สนุกคิดคณิตศาสตร์เรื่องการคูณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เราได้เรียนรู้เรื่องการคูณทศนิยมกับจำนวนนับมาแล้ว วันนี้เรามาเรียนรู้การคูณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง จะมีอะไรเหมือนหรือแตกต่างกัน ติดตามได้ในสนุกคิดคณิตศาสตร์
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆวันนี้นะครูก็มีกระดาษมาเดี๋ยวจะแจกให้เด็กๆเนี่ยคนละหนึ่งแผ่นนะครับ เด็กๆมีไม้บรรทัดกันไหมเอ่ย มีไหมอ่ามีใช่ไหมครับหยิบไม้บรรทัดขึ้นมาเลยอ่านี่กระดาษคนละหนึ่งแผ่นนะ อ่ากระดาษแผ่นนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหม อ่า ถ้าเราจะหาพื้นที่ ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เด็กๆจำได้ไหมว่า เราจะทำอย่างไร เราต้องรู้อะไรบ้าง
ความยาวได้
อ่าเราต้องรู้ความยาวของด้านนะครับเอาลองวัดสิครับว่าความยาว มันมีความกว้างและความยาวความกว้างกี่เซนติเมตรนะ
เอสี่
ความกว้างสี่เซนติเมตรความยาวเท่าไหร่ครับ
ความยาวเจ็ด เจ็ด
เจ็ดและแล้วถ้าเราจะหาพื้นที่เด็กๆใช้วิธีการใดครับ
คูณ
คูณ
ได้ยี่สิบแปดครับ
อ่าเราก็ นำอะไรมาคูณกันบ้าง
เจ็ดคูณสี่ครับ
เออสี่คืออะไรเจ็ดคืออะไร
เจ็ดคือยาว
เจ็ดคือความยาว
สี่คือความกว้า
เออ
ง
เราก็จะนำความกว้างมาคูณกับความยาวใช่ไหมครับอ้าวตอนนี้เด็กๆเก็บกระดาษไว้ก่อนนะครับตอนนี้เรามาดูรูปบนกระดาษนะครับ เนี่ยเวลาเราจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม มุมฉากนะครับเราก็นำความกว้างคูณกับความยาว นะสี่คูณเจ็ดได้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบแปดครับ
อ่าได้ยี่สิบแปดเพราะฉะนั้น หน่วยของพื้นที่ก็จะเป็น ตารางเซนติเมตรนะครับ อ่าแล้วถ้าเป็นกระดาษอีกแผ่นหนึ่งที่ครูจะแจกให้ ความกว้างสี่จุดห้า
สี่จุดห้า
ความยาว
เจ็ดจุดห้าครับ
ความยาว เจ็ดจุดห้า เห็นไหมครับ กระดาษที่จะหาพื้นที่ ไม่ใช่เป็นจำนวนนับแล้ว ตอนนี้
มีทศนิยม
เป็นทศนิยม
หนึ่งตำแหน่งหนึ่ง
แล้วคราวที่แล้วเราจำนวนนับคูณกับ ทศนิยมใช่ไหมครับ แต่คราวนี้ทศนิยมจะต้องคูณกับทศนิยมล่ะ
ทศนิยมคุณ
เราจะทำยังไง นะครับ อ้าว นั้นโจทย์ข้อนี้ถ้าเราจะหาพื้นที่เราทำไงครับ เราก็ใช้ คูณใช่ไหมครับ เราก็นำ สี่จุดห้า ซึ่งเป็นความกว้างคูณกับความยาว เจ็ดจุดห้า นะครับ เอาละเราค้างไว้ตรงนี้ก่อน เพราะเรายัง เออยังไม่รู้ยังไม่ได้เรียนเลย การคูณทศนิยมกับทศนิยม เดี๋ยวเราไปเรียนกันก่อน แล้วเราจะกลับมาหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ว่า สี่จุดห้า คูณ เจ็ดจุดห้า เนี่ยจะมีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตรนะครับอ่ะเราละเราไปเรียนรู้เรื่องการ คูณทศนิยมด้วยทศนิยมกันอ่ะโจทย์ข้อแรกมาแล้ว ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดเก้า
สี่จุดห้า
จำได้ไหมตอนแรกที่เราหาผลคูณอ่ะ เราใช้วิธีการใดนะ
รัดกับเออ
เราใช้วิธีลัดกับ
รัดกับแปด
การเปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า
ส่วน เอารัด
ถ้าเราจะใช้วิธีการทำทศนิยมให้เป็นเศษส่วน จะได้อะไร ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดเก้า
ห้าส่วนสิบ
ได้เท่าไหร่ครับ
เศษห้าส่วน
อ่า เศษห้าส่วนสิบคูณกับอะไร
เก้าส่วนสิบ
เศษเศษเก้าส่วนสิบเห็นไหมครับ ศูนย์จุดห้า อยู่หน้าเครื่องหมายคูณเขียนก่อน แล้วก็คูณด้วย ศูนย์จุดเก้า ซึ่งอยู่หลังเครื่องหมายคูณเห็นไหมครับ เอาละ ตอนนี้ถ้าเราจะหาผลคูณ เราก็ต้องใช้ความรู้เรื่องเศษส่วน เศษส่วนคูณเศษส่วน เราจะนำตัวเศษคูณกับตัวเศษ
เศษคูณตัวเศษ
ตอนนี้ตัวเศษคือจำนวนใดบ้าง
เก้า
อ่า ห้ากับเก้าใช่ไหมครับ ห้ากับเก้าเป็นตัวเศษ เพราะฉะนั้นเราจะนำห้าคูณกับ เก้านะครับ
สี่สิบ
แล้วก็
คูณสิบ
อ่า
ส่วนคงเดิม
สิบเป็นตัวส่วนใช่ไหมครับอ่าสิบเป็นตัวส่วนก็ก็จะเป็น
หนึ่งร้อย
สิบคูณด้วยสิบต่อไปเราจะหาผลคูณแหละ
ไม่ใช่หนึ่ง
ห้า
เก้าสี่สิบห้า
คูณเก้าได้เท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อย
อ่าสี่สิบห้านะครับ และเราก็คูณตัวส่วนคือสิบคูณสิบได้เท่าไหร่ครับ
ร้อย
หนึ่งร้อยนะครับ
จุดสี่ห้า
ตอนนี้ตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยจะเขียนเป็นทศนิยมได้ไหม
ศูนย์จุดสี่ห้าครับ
อ่าถูกต้อง ศูนย์จุดสี่ห้า เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบ ศูนย์จุดสี่ห้า ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดเก้า เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้า แล้วเราก็ตอบ ศูนย์จุดสี่ห้า เห็นไหม อ่า ทำเป็นแล้วใช่ไหม ตอนนี้วิธีอะไรนะที่ชอบ วิธีลัดใช่ไหมอ่ามาดูวิธีลัด เห็นไหมพอเป็นวิธีลัด เด็กๆก็เอาทศนิยมออกไปเลย เห็นไหมครับ ศูนย์จุดห้า ก็เป็นห้า ศูนย์จุดเก้า ก็เป็นเก้า ห้าคูณเก้าได้เท่าไหร่ครับ
ห้า
ได้สี่สิบห้า ต้องย้อนกลับไปดูที่ โจทย์เมื่อกี้นี้คำตอบเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ
สองตำแหน่ง
สองตำแหน่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าตอนนี้มันจะแปลกจากเดิมแล้วว่าพอทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคำตอบที่ได้จะเป็นทศนิยมสองตำแหน่งไม่ใช่ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะ เด็กๆเห็นไหมว่าตอนที่เราในเรื่องของเศษส่วนเรานำตัวส่วนมาคูณกันแล้วตัวส่วนมันเปลี่ยนใช่ไหม ตัวส่วนมันเป็นอะไร สิบคูณสิบเป็นเออมันเป็นหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นเมื่อตัวส่วนมันเป็นหนึ่งร้อยเนี่ย คำตอบที่ได้ต้องเป็นทศนิยม สองตำแหน่งนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปว่าดังนั้น ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดเก้า เท่ากับศูนย์จุดสี่ห้า
ศูนย์จุดสี่ห้า
นะครับก็ตอบ ศูนย์จุดสี่ห้า ต่อไปเรามาดูความสมเหตุสมผลนะครับ ศูนย์จุดสี่ห้า เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะครับเพราะอะไร เพราะ ศูนย์จุดห้า มากกว่าอะไร
ศูนย์จุดสี่
เดี๋ยวก่อนมากกว่าอะไรที่เป็นเอาเอาเป็นจำนวนนับดีกว่า
สี่ค่ะ
มากกว่าอะไร
หนึ่งครับ
ศูนย์จุดห้า มันจะอยู่ระหว่าง
ศูนย์
ศูนย์กับ หนึ่งแต่ศูนย์มันไม่ใช่จำนวนนับไง เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดห้า เนี่ยจะมากกว่า
ศูนย์
ศูนย์ แต่น้อยกว่าอะไร
แต่น้อยกว่าหนึ่
อ่าแต่น้อยกว่า
ง หนึ่
หนึ่งนะครับอ้าวดูต่อไป
ง
แล้ว ศูนย์จุดเก้า ล่ะ มากกว่าอะไร
มากกว่า
มากกว่าศูนย์ แต่และน้อยกว่าอะไร
หนึ่ง
เออหนึ่ง ถ้าเรานำศูนย์คูณศูนย์ ได้อะไรครับ
ศูนย์
ศูนย์ใช่ไหมครับได้เท่ากับศูนย์แล้วถ้าเรานำหนึ่งคูณหนึ่งได้อะไร
หนึ่งค่ะ
อ่าเท่ากับหนึ่ง นะครับดังนั้นเราจะสรุปว่าคำตอบที่เราได้มา ศูนย์จุดสี่ห้า ผลคูณต้องมากกว่า
หนึ่ง ศูนย์
มากกว่าศูนย์อ่าและ
แล้วก็หนึ่งครับ
อ่าและน้อยกว่าหนึ่งนะครับมากกว่าศูนย์และ
น้อยกว่าหนึ่ง
น้อยกว่าหนึ่งเห็นไหมครับอ้าว ต่อไปโจทย์ข้อนี้ สามจุดสอง คูณ ศูนย์จุดแปด เออยากขึ้นไหม ยากขึ้นใช่ไหมครับอ้าวเรามาดูซิมันยากขึ้นเราจะทำยังไง เอาทำเป็นเศษส่วนก่อนนะครับ อ่า สามจุดสอง จะเป็นเศษส่วน ได้ตัวเศษ
แปด
เท่าไหร่ครับ
สาม
อ่าเศษสามสิบสองส่วน
ส่วนสิบ
สิบถูกต้องครับต่อไป แล้วคูณด้วยอะไรครับ
เศษแปดส่วนสิบ
คูณด้วยเศษแปดส่วนสิบเก่งมากเลยนะครับตอนนี้เป็นเศษส่วนแล้ว เราจะต้องนำ ตัวไหนมาคูณกัน
ตัวเศษ
ตัวเศษมาคูณกันตัวเศษในที่นี้คืออะไรบ้างครับ
สามสิบสองกับแปด
อ่าสามสิบสองกับแปดนะครับก็นำสามสิบสองกับแปดมาคูณกันก่อนเห็นไหมครับและตัวส่วนคืออะไร
สิบ
หนึ่งร้อย
หนึ่ง
ตัวส่วนตรงนี้เราจะเขียนอะไรครับ
สิบคูณสิบ
อ่าก็สิบคูณสิบเพราะเราจะนำตัวส่วนมาคูณกันด้วยนะครับสามสิบสองคูณแปดได้เท่าไหร่ โอ้มีคนหาได้แล้วคำตอบเรียบร้อยแล้วเท่าไหร่นะ
สองร้อยห้าสิบหกค่ะ
สองร้อยห้าสิบหกถูกต้องนะครับสองร้อยห้าสิบหกแล้วตัวส่วนล่ะ
หนึ่งร้อย
อ่าหนึ่งร้อย สิบคูณสิบได้หนึ่งร้อยเขียนกลับเป็นทศนิยม
สองจุด
ห้าหกครับ
สองจุดห้าหกทำไมเป็น สองจุดห้าหก
เพราะว่ามีทศนิยมสองตำแหน่งค่ะ
เป็นทศนิยมสองตำแหน่งเนื่องจากตัวส่วนมันเป็นอะไร
เป็นหนึ่งร้อย
อ่าตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยเพราะเราเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยจะเขียนทศนิยมต้องได้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง สองตำแหน่งเก่งมากเลยนะครับก็จะเป็น สองจุดห้าหก อ่าเพราะฉะนั้น เราจะสรุปกันว่า สามจุดสอง คูณ ศูนย์จุดแปด เท่ากับ สองจุดห้าหก แล้วก็ตอบเป็น อ่าตอบเป็นตัวเลขไทย อ่ะตอนนี้มั่นใจยังว่าเราจะคูณ ได้เออแต่วิธีการที่เด็กๆชอบคือวิธีการไหน วิธีลัดใช่ไหมอ่าเรามาลองทำวิธีลัดดู สามจุดสอง คูณ ศูนย์จุดแปด เวลาเราจะแสดงวิธีลัดเราจะเขียนว่าอะไรครับ
สามสิบสองคูณแปด
เยี่ยมมากเลยสามสิบสองคูณแปด เห็นไหมครับก็เขียนแบบนี้เด็กๆก็ชอบใช้แนวตั้งแบบนี้ใช่ไหมครับอ้าวทีนี้ คูณทีละหลักแปดคูณสองได้เท่าไหร่ครับสิบหกใส่ อ่าใส่หกทดหนึ่งไปที่ไหน
ในหลักสิบ
อ่าไปในหลักสิบใช่ไหมครับจำไว้นะเพราะเราไม่เขียนทดนะครับ ทดหนึ่งนะครับเป็นหกนะแล้วก็ทดหนึ่งต่อไปนำแปดไปคูณสามในหลักสิบ
ยี่สิบสี่
ได้ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับแล้วบวกตัวทดอีกหนึ่งอ่าเป็น
ยี่สิบห้า
นะเป็นยี่สิบห้านะครับก็ใส่ห้าใน หลักสิบแล้วก็ตัวต่อไป อ่าก็ใส่สองในหลักร้อยนะครับ ตอนนี้ผลคูณที่ได้ต้องเป็นที่กี่ตำแหน่งนะ สองตำแหน่งถูกต้องใช่ไหมครับเพราะตัวนี้ตัวส่วนเป็นสิบตัวส่วนเป็นสิบแล้วเรานำมาคูณกันใช่ไหมตัวส่วนก็จะเป็นหนึ่งร้อยเพราะนั้นผลคูณที่ได้จะเป็นทศนิยม
สองตำแหน่ง
สองตำแหน่งเราก็จะสรุปว่า สามจุดสอง คูณ ศูนย์จุดแปด เท่ากับ สองจุดห้าหก เออ
ตอบเป็นเลขไทย
แล้วก็ตอบเป็นเลขไทยนะครับ อ่า ตอนนี้ เรามาดูความสมเหตุสมผลนะครับ สองจุดห้าหก เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือไม่ เพราะอะไรอ้าวเพราะ สามจุดสองมากกว่า
สามจุดสอง สาม
มากกว่า สาม แต่น้อยกว่า
แต่น้อยกว่าสี
อ่าน้อยกว่า
่
สี่ ทีนี้ มากกว่า สาม แต่น้อยกว่า สี่ และอีกจำนวนล่ะ ศูนย์จุดแปด ล่ะครับ
ศูนย์จุดแปดมากกว่าศูนย์
ศูนย์มากกว่า ศูนย์ แต่น้อยกว่า
แต่น้อยกว่าหนึ่ง
อ่าแต่น้อยกว่า หนึ่ง ต่อไปเรานำ สาม คูณกับ ศูนย์ ได้อะไรครับ
ได้ศูนย์ค่ะ
ได้อะไร
ศูนย์
ศูนย์ใช่ไหมครับ นะสามคูณศูนย์เท่ากับศูนย์แล้วสี่คูณหนึ่งเท่ากับอะไร
สี่ค่ะ
อ่าสี่คูณหนึ่งเท่ากับ
สี
สี่เอาล่ะแล้วสรุปว่าไงครับ
่ สาม สามจุดสอง มากต้องมากกว่าหนึ่งเอ้ยยังไงก็สองต้องมากกว่า
ดังนั้นผลคูณต้อง มากกว่าศูนย์แต่
แต่น้อยกว่า
อ่าแต่น้อยกว่า
สี
สี่นะครับเด็กๆอาจจะใช้วิธีการพิจารณาความสมเหตุสมผลแบบอื่นก็ได้นะครับอาจจะไม่เหมือนที่ครูนำเสนอตรงนี้นะครับทั้ง
่
แบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับให้นักเรียนครั้งที่ได้คำตอบมาให้พิจารณาความสมเหตุสมผลซะก่อนนะครับว่าคำตอบที่ได้น่ะ มันน่าจะถูกต้องหรือเปล่าถ้ามันใกล้เคียงกับที่เราคำนวณไว้ได้มันก็ต้องถูกต้องแน่ๆเลยนะครับอ้าวต่อไปเรามาดู บทสรุปวันนี้นะครับว่า ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดเก้า ผลคูณที่ได้เป็นไงทศนิยมกี่ตำแหน่ง
สองตำแหน่ง
สองตำแหน่งนะครับแล้ว สามจุดสอง คูณ ศูนย์จุดแปด ก็ได้เป็น
สองตำแหน่ง
ผลคูณก็ได้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งเช่นเดียวกัน นะครับถ้าเรานำจำนวนอื่นๆที่เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ผลคูณจะเป็นทศนิยมสองตำแหน่งไหม
เป็นค่ะ
อ่าก็เป็นทศนิยมสองตำแหน่งดังนั้นเราจึงสรุปว่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งผลคูณที่ได้ต้องเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง
สองตำแหน่งค่ะ
อ่าก็จะต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง อ่าทีนี้ ข้อนี้
ศูนย์จุดสี่สอง
ถูกไหม ศูนย์จุดสี่สอง อ่าเก่งมากนะครับอ่า ทำไมอาร์ตใช้วิธีอะไรครับตรงนี้ทำไมเป็น ศูนย์จุดสี่สอง
ก็เอาเจ็ดคูณหกครับแล้วก็เติมศูนย์ลงไปจบเลย
อ่าเจ็ดคูณหกอ่าเจ็ดคูณหกได้เท่าไหร่ครับ
สี่สองครับ
สี่สิบสองท่องสูตรคูณเลยเจ็ดคูณหก สี่สิบสองปุ๊บแล้วทศนิยมเติมจุดปุ๊บแล้วก็
แล้วเติมศูนย์จบ
เติมศูนย์ข้างหน้าเก่งมาก
อะไรกัน
อ้าว ต่อไปดูโจทย์ข้อสิคิดในใจได้ไหม
โอ้ไม่ได้
อ้าวไม่ได้เอามาทดเลยครับ ได้คำตอบเท่าไหร่ครับ
สองจุดห้าสอง
สองจุดห้าสอง นะครับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง
เป็นสองตำแหน่ง
นะ ผลคูณที่ได้เป็นทศนิยม
สองตำแหน่ง
สองตำแหน่งแต่วิธีการคิดของเด็กๆทั้งหลายเนี่ยที่คำนวณกันเนี่ยนะครู ให้ข้อสังเกตว่าตอนนี้ สองจุดหนึ่ง นะครับพอเราเขียนเป็นจำนวนนับแล้วเป็น จำนวนที่มีสองหลัก เห็นไหมครับและ หนึ่งจุดสอง ก็เป็นจำนวนที่มี สองหลักเมื่อเขียนเป็นจำนวนนับก็จะเป็นสิบสองเพราะฉะนั้นเป็นยี่สิบเอ็ดคูณกับสิบสอง ใช่ไหมครับพอเด็กๆเอาไปเขียนคูณในรูปของจำนวนนับคูณกัน นะครับบางคนพอคูณหลักสิบ นำจำนวน ไปคูณในหลักสิบปุ๊บบางคนก็ใส่ศูนย์บางคนก็ไม่ใส่ศูนย์ใช่ไหมครับ ใช่ป่ะครับอ่าจะใส่ศูนย์หรือไม่ใส่ศูนย์ก็ได้การใส่ศูนย์ยึดหลักก็จะทำให้เราเนี่ยมีความรอบคอบในการคิดคำนวณมากขึ้นเอาละตอนนี้เมื่อเรา คูณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งได้แล้วนะครับ ผลคูณที่ได้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งนะ
สองตำแหน่งครับ
อ่า เป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งผลคูณที่ได้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งแล้วจำได้ไหมโจทย์เราตอนแรกนู้น ที่การหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมรูปนั้น
เจ็ดจุดห้าคูณสี่จุดห้า
อ่า เจ็ดจุดห้า คูณ สี่จุดห้า จำได้ใช่ไหมครับ
นะครับ
อ่าตอนนี้ เรา จะมาหาผลคูณของ
โอ้ my
เจ็ดจุดห้า คูณกับ สี่จุดห้า แล้วล่ะ ได้คำตอบกันหรือยังครับ
ได้แล้ว
อ่าได้เท่าไหร่ครับ
สามสิบสามจุดเจ็ดห้าคร
สามัสิบสามจุดเจ็ดห้า
บ
เห็นไหมครับฉะนั้นกระดาษแผ่นนี้ ก็จะมีพื้นที่เท่าไหร่ครับ
สามสิบสามจุดเจ็ดห้าตาราง
ตารางอะไร
เซนติเมตร
อ่าตารางเซนติเมตรก็คำตอบที่ได้ก็คือว่ากระดาษแผ่นนี้นะครับจะมีพื้นที่ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า ตารางเซนติเมตรอ้าวถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ้าวเรามาดูความ เนี่ยเรามาลองดูกัน ว่าที่เราคิดมานะถูกไหม นะครับ จะเขียนว่าอะไรครับ
เจ็ดสิบห้าคูณสี่สิบห้า
เจ็ดสิบห้าคูณสี่สิบห้า อ่า
ได้
แล้ว เรามาตรวจสอบนะว่าแต่ละหลักคูณกันได้อย่างไรอ้าวตอนนี้เราจะนำจำนวนไหนไปคูณกับอะไรครับห้าไปคูณกับ
ห้า
ห้าไปคูณทั้งหมดเลยใช่ไหมครับอ่าแต่เราจะคูณทีละหลักนะครับ นะก็คือห้าคูณเจ็ดสิบห้าที่เป็นที่เราเขียนไว้ข้างบนนี่นะครับคูณทั้งหมดคูณได้เท่าไหร่ครับ
สามร้อยเจ็ดสิบห้า
สามร้อยเจ็ดสิบห้าก็คูณทีละหลักห้าคูณห้าได้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าครับ
ได้ยี่สิบห้าใส่ห้าแล้วทดสองแล้วก็เอาห้าไปคูณเจ็ดในหลักสิบ
สามสิบหกสามสิบเจ็ด
อ่าก็จะเป็นสามสิบเจ็ดนะครับเราก็จะใส่เป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้าเห็นไหมครับตรงนี้คือห้าไปคูณทั้งหมดนะครับต่อไป เราจะนำอะไรไปคูณครับ
สี่คูณห้าครับ
อ่านำสี่ในหลักสิบนะครับไปคูณไปคูณเจ็ดสิบห้าถูกต้องครับสี่ตัวนี้มันอยู่ในหลักสิบมันจะมีค่าเท่าไหร่เนี่ย
สี่สิบ
สี่สิบ นะครับสี่สิบคูณเจ็ดสิบห้าผลคูณที่ได้ได้เท่าไหร่ครับ
สามพันครับ
อ่าได้ สามพัน ทีนี้ สามพัน ก็คือคูณทีละหลักนั่นแหละนะครับเพราะนั้นสี่สิบคูณเจ็ดสิบห้าได้ สามพัน แล้วขั้นต่อไปทำไงครับ
ก็บวกกันครับ
อ่าบวกกันตอนนี้คูณหลักหน่วยตอนนี้คูณผลคูณหลักหน่วยกับหลักสิบมาบวกกันบวกกันได้เท่าไหร่ครับ
สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ
ได้ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็บวกทีละหลักใช่ไหม บางคนบวกรวดพอเห็นจำนวนเนี่ยอ๋อคนสูงเขียนง่ายมากเลย สามพัน บวกสามร้อยเจ็ดสิบห้า ได้ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เห็นไหมครับแต่บางคนก็ต้องมาบวกทีละหลักทีละหลักทีละหลักใช่ไหมนะขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคนนะครับอ้าวได้ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า กลับไปดูที่โจทย์ กำหนดมาให้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเราจะต้องสรุปว่าอะไรครับ
ดังนั้น เจ็ดจุดห้า คูณ สี่จุดห้า เท่ากับ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า
เก่งมากเลยนะครับเราก็จะสรุปได้ว่าดังนั้น เจ็ดจุดห้า คูณ สี่จุดห้า เท่ากับ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า แล้วก็ตอบ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า เห็นไหมครับอ้าวดูความสมเหตุสมผลสิ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลเพราะอะไร
มากกว่าสี่
มากกว่าสี่ และน้อยกว่า อ่าน้อยกว่าห้าและ
เจ็ดจุดห้า
เจ็ดจุดห้า มากกว่าอะไร มากกว่าเจ็ด
และน้อยกว่า
และน้อยกว่าอ่าน้อยกว่าแปด สี่คูณเจ็ดได้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบแปด ห้าคูณแปด
คูณแปดสี่สิบค่ะ
สี่สิบครับ
ได้สี่สิบนั้นผลคูณที่ได้ เป็นไงครับ
ต้อง
ต้องมากกว่ายี่สิบแปดแต่น้อยกว่าสี่สิบ
มากกว่ายี่สิบแปดแต่
เก่งมากเลยนะครับพิจารณาความสมเหตุสมผลก็คล่องแคล่วมากเลยครับอ้าว ตอนนี้พร้อมที่จะ ไปเจอโจทย์กันยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมเอาเลยนะครับเดี๋ยวไปเจอโจทย์กันเลยครับ เด็กๆทำกันเสร็จหรือยังครับ
เจ็ด
เสร็จแล้วใช่ไหมครับเอาล่ะคราวนี้เด็กๆทำด้วยตัวเองแล้วลองแลกกันสิครับไปให้เพื่อนตรวจสอบซิ เสร็จกันหรือยังครับ
เสร็จแล้วคร
เสร็จแล้ว
แล้ว
ับ
ส่งคืนเจ้าของหรือยัง
ส่
ส่งแล้วค่
งแล้ว
ส่งแล้วใช่ไหมตกลงเพื่อนก็ทำถูกกันไหมเนี่ย
ะ
ถูกคร
ถูกค่ะ
ถูกใช่ไหมครับอ้าวเอ๊ะใครจะออกมา
ับ ใครผิดอ่ะ
นำเสนอดีนะ เออเอาของใครดี
ช่วยแก
นะอ่ะเอานี่แหละ
เอ่ออันนี้ทำเป็นจำนวนนับก่อนครับสองจำนวนเลยครับแล้วก็เอามาคูณกันคูณแล้ว
อ่าฮะอ่ะ
คูณตรงนี้ก่อนครับ
ครับ
ได้ยี่สิบแปดครับแล้วก็มาคูณหลักสิบครับ
อ่าฮะ
ได้สองร้อยแปดสิบแล้วก็มาบวกกันครับ ได้สามร้อยแปดครับ
ครับ
ดังนั้น สองจุดแปด คูณ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่ากับ สามจุดศูนย์แปด ครับ
อ่าถูกต้องครับปรบมือให้อาร์ตหน่อยครับ อ่า เออของคนนี้ก็น่าสนใจนะเนี่ยน่าสนใจทีเดียวเลยนะออกมาสิ เขา ศูนย์จุดสี่ คูณ หนึ่งจุดสาม อธิบายสิครับ
ทำทำให้ศูนย์จุดสี่เป็นจำนวนนับแล้วก็หนึ่งจุดสามเป็นจำนวนนับค่ะ เอาสี่มาคูณกับสามไปจะจะคูณไปทีละหลักสี่คูณสามจะได้สิบ สิบสองค่ะสิบสองแล้วก็เอาไปทดหนึ่งสี่หนึ่งได้กับสี่แล้วก็บวกกับอีกหนึ่งก็เป็นห้าสิบสองค่ะ
อ่า
ดังนั้น ศูนย์จุดสี่ คูณ หนึ่งจุดสาม เท่ากับ ศูนย์จุดห้าสอง ตอบ ศูนย์จุดห้าสอง
เออแล้วทำไมนี่ตอนเนี้ยหนูได้ห้าสิบสองใช่ไหม หนูรู้อยู่แล้วว่าหนึ่งตำแหน่งคูณหนึ่งตำแหน่งต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่งใช่ไหมครับหนูก็ทำไงล่ะครับ เออสองตำแหน่งเออมันมาจากไหนล่ะ แม้ได้สองตำแหน่งเวลาหนูนับหนึ่งสองใช่ไหมอ่าแล้วใส่จุดเออแล้วตัวนี้ มันมีอะไรด้วย นะเราก็ใส่ศูนย์ใช่ไหมเออหนูใส่ศูนย์เพราะอะไรล่ะ
เพราะมันเป็นสองตำแหน่ง
อ่านะครับมีจุดนะครับจุดตรงนี้เราก็ใส่ในหลักหน่วยเป็นศูนย์ใช่ไหมครับเราจึงเขียน ศูนย์จุดห้าสอง นะครับอ่าเพราะว่าเมื่อเราได้แล้วเรียบร้อยเรานับแล้วนะครับก็หลักหน่วยนะครับก็ใส่ศูนย์ไปนะครับอ่า เอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ อ้าว เจ็ดจุดห้า คูณ สี่จุดห้า เมื่อกี้นี้เราได้เป็นทศนิยม สองตำแหน่งใช่ไหมครับ เห็นไหมครับคำตอบที่ได้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งให้นักเรียนสังเกตตอนนี้ว่า เห็นไหมครับว่าเราทศนิยม เจ็ดจุดห้า เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ
หนึ่งตำแหน่งครับ
กี่ตำแหน่งเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ และคูณด้วย สี่จุดห้า เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง
หนึ่งตำแหน่ง
หนึ่งตำแหน่งเหมือนกันผลคูณที่ได้จะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง
สองตำแหน่งครับตำแหน่งค่ะ
สองตำแหน่ง อ่ะเราจะสรุปหลักการได้อย่างว่าถ้าเรานำทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ผลคูณที่ได้ต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่านะครับดังนั้นเราก็สรุปหลักการได้ว่าการคูณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งผลคูณของทศนิยมที่ได้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งหรือเราอาจจะสรุปแบบนี้ก็ได้ครับ ผลคูณของทศนิยมที่ได้จะมีจำนวนตำแหน่งของทศนิยมเท่ากับผลบวกของจำนวนตำแหน่งของทศนิยมที่นำมาคูณกัน เราพูดจากข้างหลังไปข้างหน้าเห็นไหมผลคูณที่ได้เป็นทศนิยมเท่ากับจำนวนของตำแหน่งของทศนิยมที่นำ มาคูณกันหนึ่งตำแหน่งคูณกับหนึ่งตำแหน่งผลคูณที่ได้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง
สอง
อ่าสองตำแหน่งเพราะนั้นเวลาสรุปหลักการเราสรุปได้สองแบบเห็นไหมครับ นะอ่าเอาละครับเด็กๆวันนี้เป็นไงสนุกไหม
สนุกค่ะ
อ่า ตอนนี้หาผลคูณของทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งจำนวนนับคูณกับทศนิยมได้หรือยัง
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วนะครับเอาครับวันนี้ก็ไว้แค่นี้แหละครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ